แล้วเจอตัวแล้วครับ โอ้ยไม่โดน นี่ตัวนี้ครับ ปุ๊บ เฮ้ยกดเขาแล้วครับ เจ็ด ปึ๊บ ไปเลยครับ แปด มีตัวนี้ ปลาด้วยปลา อุ้ย ไม่ได้ครับ พอดีขับรถจับนะครับขับรถจับบนถนนครับ ใส่ทุนแรงเลยนู่น ตาละมันนะครับอยู่ข้างหน้าครับนี่ครับ ไปติดตามชมกันต่อครับผม แปดครับ มีตัวนึงครับ ตัวใหญ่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  เก้าโอ้ยตัวใหญ่ สิบอืม โอ้ตัวนี้ครับโอ้โห ตัวใหญ่ใช่ปะเนี่ยก็กบเลย โอ้กินแมงเลยโอ้กำลังกินไส้เดือนอยู่ครับ ไส้เดือนเต็มปากเลย ครับไส้เดือนเต็มปากมันเลยครับ เออ เป็นของข้าจะได้ดี อืม เจ็ดโอ้มีสองตัว สิบสองตัวนี้ครับ สิบสาม จับไปได้นับไปได้โอ้นี่ตัวใหญ่ครับ มาพี่ เห็นครับโอ้ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยว โอ้ ไม่ทันครับ ทันไม่ทัน โอ้ตัวนี้ สิบสี่ แถวบ้าน ทุกคนเขาจับเขียดแบบไหนครับคอมเมนต์มาบอกเลยนะครับ สิบห้าละตัวที่สิบหกครับ ตัวที่สิบหกได้กัน เห็นไหมครับ โอ้ เออ ที่อยู่ใกล้ ตัวที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดอืมเข้าแล้ว ครับพอได้หลายแล้วก็จะเอามาเทใส่ ใส่ถุงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะหนัก เทใส่เทใส่เรื่อยๆครับ พอได้ประมาณสิบกว่าตัวยี่สิบตัวก็จะมาเทใส่ครับ นี่ครับเดี๋ยวขอเทใส่ถุงนะครับ นี่ประมาณสิบเจ็ดตัวอยู่นี่ ดูนะครับ ยี่สิบ ตัวใหญ่ครับ ยี่สิบเอ็ด โซ่ โอ้จับมันเลยครับผม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ครับตาด้วยครับ อู้เขาปลาช่วย เขาปลาช่วยครับ มัวตัวห่วงถ่ายคลิปให้พี่น้อง ได้รับชมครับ ก็มีได้บ้างพลาดบ้างนะครับก็ ขอโทษขออภัยครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษหลายๆครับผม หนึ่งครับอีกตัวนึงครับ จับเพื่อจะไปตกเบ็ดวันพรุ่งนี้นะครับผม ครับผม ครับ นี่ครับเดี๋ยวไปกันต่อครับ โอ้สำหรับ สำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เขียดนะครับผม จะเป็นลูกกบนะครับ เป็นลูกกบนะครับผม ครับกบเล็กน้อยครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะไม่จับมันไปนะครับเพราะว่ามันจะสูญพันธุ์ครับ จะได้ถึงเวลาหนาจับกบจะได้ กบหลายๆครับผม ผมจะไม่เอามันไปตกเบ็ดนะครับผม โอเคครับปล่อยมันครับผมปล่อยครับ บายครับ พอถ้าจับลูกกบไปตกเบ็ดหมด มันก็จะถึงหนาจับกบมันก็จะไม่มีกบใหญ่ให้ให้จับนะครับผม เราปล่อยมันดีกว่านะครับ จะได้ถึงหนาจับกบจะได้มีกบจับหลายๆ โอเคครับไปกันต่อครับผม ตัวนี้อยู่ในพงหญ้านะครับเราใช้มือจับเอานะครับ มันอยู่ในพงหญ้า เฮ้ยหลุดมือโอ้ย ไม่ช่วย ครับไม่เป็นไรครับเราไปหาใหม่ เดี๋ยวครับไปกันต่อครับผม จุดนี้ครับ อ้าวอึ่ง นี่เขียด มันจะกระโดดเข้าตัวนี้นะครับ ดี ไอ วาย เอาเองนะครับผมมันจะกระโดดเข้านี่ เขาเขาตรงนี้ปุ๊บไปนี่เขานี่ มันก็จะออกไม่ได้ครับแต่มันก็จะมีกระโดดออกสวนสวนกลับมาบ้างนะครับ แต่ก็ส่วนน้อยครับผม เป็นขวดน้ำครับประดิษฐ์จับเอาเองครับผม ประดิษฐ์เอาเอง โอเคครับไปกันต่อครับ ครับสำหรับ จับเขียดคืนนี้ก็ เอาเพียงเท่านี้พอนะครับผมเพราะว่าฝนเริ่มปล่อยมาแล้วครับผม นี่ก็มาถึง นาเราไก่ของหนุ่มธีแล้วครับผม ครับ ผลประกอบการคืนนี้ครับ ก็ เขียดอยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าตัวนิดๆนะครับสองร้อยนิดๆครับไม่ถึงสอง ไม่เกินสองร้อยยี่สิบตัวครับ ก็ถามว่าทำไมถึงรู้นะครับว่ากี่ตัวเพราะว่า จับไปด้วยนับไปด้วยนะครับผม เพราะว่าจะได้กะประมาณเบ็ดถูกว่าเบ็ดมีกี่คันพัด พัดสองรอบสามรอบ มันจะพอไหมอะไรประมาณนี้ครับก็ จับด้วยนับไปด้วยนะครับผมก็เลยรู้ว่ามีประมาณกี่ตัวครับไม่เกินสองร้อยยี่สิบครับ แต่ไม่ต่ำกว่าสองร้อยแน่นอนนะครับเนี่ย ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มธีด้วยนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ